For here large Earl Grey ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมหยิบจานรองให้ครับ โอเค เดี๋ยวผมเสิร์ฟเค้กให้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เหลือเวลา1 นาทีค่ะ
อ่าทำด้านนี้ดีกว่าครับ <laughs> เพื่อความถูกต้องนะครับบลูเบอร์รี่ชีสเค้กครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
นม
อ๋อนมได้ครับ ผมลืมไปได้ยังไงเนี่ยนี่นม low fat นะครับสำหรับใส่ Earl Grey นะครับ ขอบคุณนะครับ
เอ่ ขอเป็นร้อนน่ะ
อ๋ออุ่นร้อนด้วยเหรอครับ
ครับผม
โหได้เลยครับ
หมดเวลาทดสอบ คุณมีเวลาเคลียร์บิลและ report
ขอโทษทีนะครับขอบคุณครับ
5 นาทีเชิญค่ะ
สักครู่นะครับ
เคลียร์บิลเลย
ได้เลยครับ อันนี้ผมค่อยๆเก็บนะครับ
เดี๋ยว float out ตามจำนวนที่เรา float in เข้าไปในตอนแรกนะคะ ปิดการขาย แล้วก็นำรายงานทุกอย่าง เงินด้วย ไปนับกับพี่ข้างหลังนะคะ
ได้ครับ
ยกตรงนี้ออกไปเลย
ผม float out ก่อนแล้วก็ให้ float out การขายเลยใช่ไหมครับ
Float out ตามจำนวนเงินที่เรา float in แค่นั้นเอง แล้วก็เอกสารทุกอย่าง
อ้าว
เงินไปนับกับพี่ข้างหลังค่ะ
ค่อยไปคิดทีหลังอ๋อโอเคครับ
พี่ขอบิลได้ดิ บิลเขาไม่ได้ให้ใช่ปะ บิล ใบเสร็จ
เอาไปเสร็จอยู่อะน้อง เพราะว่าเขาบอกว่าไปแลกจากของ
ให้นับเลยป่ะครับ
ปิดการขายยังคะ
อ๋อโอเคครับ ได้เลยครับ
ได้ค่ะเพราะลูกค้าโอเค
สวัสดีครับ
เสร็จแล้วครับ นับเงินเลย พี่ขอรายงานการขายค่ะ
นี่ครับ
โอเค เดี๋ยวพี่บวกให้นะคะ
ได้เลยครับ
ตวงรับได้เท่าไหร่แล้วบอกพี่
เหลือเวลา 3
1,000 ครับ
1,000 ค่ะ
นาทีค่ะ
1,200ครับ
1,200ค่ะ
100ครับ
100ค่ะ
20 400 420 บาทครับ
420ค่ะ
บวก30ครับ
30ค่ะ
บวก200ครับ
200ค่ะ
บวก150ครับ
150ค่ะ
โอ้ย4 5 6 7 8 9 10 11 2บวก30ครับ
30ค่ะ
บวก10ครับ
60ค่ะ เท่าไหร่คะยอดขาย
3,140 บาทครับ
เงินโฟดเท่าไหร่คะ
เงินสด3,000ครับ
3,000 ยอดขาย 140 บาท
ยอดขาย 140 บาทถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับรอดตัวไปครับ
เวลายังไม่หมดค่ะ มีอะไรที่จะต้องส่งพี่อีก
อันนี้เป็น <laughs> ที่คูปองฟรีครับ item คูปอง
คูปองฟรีมีกี่ใบ2 ใบส่งเลยนะคะตัวอื่นมีไหมคะ
มี 2ใบครับ ส่งเลยครับ แล้วก็ อ๋อนี่ใบรีปรินท์ไม่เกี่ยวนะครับแล้วก็นี้ก็เป็น
ใบอะไรเอ่ย
อ้าวและใบเอกสารที่ผมกรอกตอนแรกล่ะครับแคชเชียร์ชิป
อยู่นี่ปะคะ อ๋อพี่เก็บไปแล้วไม่เป็นไร
อ๋อเก็บไปแล้วครับ
ดูแล้วค่ะ
ก็หมดแล้วครับแล้วก็
มีแค่นี้นะคะ
float in float out ครับ
โอเคครบถ้วน
ครับ ครบถ้วนไหมครับ
ครบถ้วนไหม มีเวลายังเหลือมีอะไรที่ขาดเกิน
แป๊บนึงครับขอผมเดินวนสักรอบนึงครับ อืม
เหลือเวลา1 นาทีค่ะ
ไม่ต้องทำถึงขนาด print tender print อะไรเงี้ยออกมาใช่ไหมครับ
ไม่ต้องค่ะแค่ close day ปิดการขายประจำวันทำครบหรือยัง
ผมกดปิดวันไปแล้วอย่างเงี้ยครับมัน float ยอดขายไม่ได้แล้วสิครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะ float นั้นก็คือพี่ถือว่าเป็น float in ตามเป็น float in ตามที่เรา float out จำนวนเดิม
หมดเวลาค่ะ
อ๋อโอเคครับ นะครับ
โอเคครับ
อ้าว
เชิญค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ โอเคครับ อืม เขาห้ามเสียบไว้ที่ทิวเขาห้ามเสียบไว้ที่ทิว
ลำดับที่ 9 M6 เชิญค่ะ